ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีรากฐานที่แข็งแกร่งได้อย่างไร รากฐานที่ไม่ได้มีแค่ความรู้ทางวิชาการ แต่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกที่ดี เพื่อพร้อมเผชิญกับอนาคตที่ยั่งยืน เราเชื่อว่าต้นไม้ที่แข็งแรงย่อมมีรากแก้วที่มั่นคง เช่นเดียวกับลูกศิษย์ของเราที่ต้องมีรากฐานทางความคิดที่มั่นคง เพื่อเติบโตและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม จากปัญหาความท้าทายในรั้วโรงเรียน สู่แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่จะเติมเต็มจิตวิญญาณ และคุณค่าความเป็นมนุษย์ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่มีชื่อว่า ใต้ร่มคูน เพิ่มพูนคุณธรรม น้อมนำพระราชดำริ โดยนายจิระ โภคสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน NavamindarajudisIsan นวัตกรรมนี้เปรียบเสมือนร่มเงาของต้นคูนที่เป็นศูนย์รวมใจของนักเรียนทุกคน เพื่อสร้างนักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะความเป็นพลเมืองดี มีทัศนคติที่ถูกต้อง และสามารถดำรงตนเป็นพลเมืองดีของสังคม พัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและปลูกฝังอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างยั่งยืน สร้างกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง ครู และชุมชน พัฒนาการนิเทศติดตาม และประเมินผลตามแนวทางพระบรมราโชบาย รวมถึงสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน บ้าน และชุมชนอย่างต่อเนื่อง จากแผนสู่การปฏิบัติ นวัตกรรมนี้ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการอันเป็นระบบ เราสร้างห้องเรียนที่ไม่ใช่แค่ในอาคาร แต่เป็นห้องเรียนแห่งชีวิตที่ลงมือทำจริง ผ่านการบูรณาการคุณธรรมเข้ากับการเรียนการสอน การสร้างเครือข่ายผู้ปกครองให้เข้ามามีส่วนร่วม และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอนให้เห็นคุณค่าที่จับต้องได้ ด้วยปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ชัดเจน ครูเป็นต้นแบบและขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ความร่วมมือผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมสนับสนุน และให้พื้นที่แสดงออกแก่นักเรียน การมีส่วนร่วมของนักเรียน นักเรียนได้ร่วมคิด ร่วมทำ และรับผิดชอบ เกิดความภาคภูมิใจ นวัตกรรมร่มคูณโมเดล เป็นเครื่องมือหลักทำให้การทำงานเป็นระบบและติดตามได้จริง ทั้งนี้ต้องมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาได้อย่างทันท่วงที ใต้ร่มคูนเพิ่มพูนคุณธรรมน้อมนำพระราชดำริ จึงเป็นมากกว่าแค่นวัตกรรม แต่คือการสร้างรากแก้วแห่งคุณธรรมที่มั่นคงในจิตใจของเยาวชน เพื่อให้พวกเขาสามารถเติบโตได้อย่างงดงาม และเป็นพลังสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืนต่อไป